แล้วก็บังอาดัมขอขอสองนาทีขอสองนาที
ขอบคุณครับ ครับผม
สนั่นโซเชียลเลยบังจูเปิดโผกับเสือแบ็ค
โอ้ก็ถือว่าพลิกความคาดหมาย
อ่า
ก็แต่ก็สนุกผมคิดว่าแต่ก็ประสบการณ์ของเราใน ONE Championship แล้วก็ในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยต่างๆ เราเป็นรองเสือแบ็กอย่างพอสมควร
อ่า
แต่ก็เต็มที่ครับก็ทีมงานลูกชายของนินแล้วก็ผมก็ ก็จะพยายามสอนแสงอาทิตย์ก็ทุกอย่างครับ ก็อยู่ที่บนเวทีครับ
เต็มเต็มที่นะเต็มที่นะครับผม
เต็มที่ครับวันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับอย่าดราม่าอย่าอะไรครับเป็นกำลังใจกับนักชกไทยทุกคนผมว่าดีที่สุด
ครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ ครับคุณพี่ เอาบังยาบังยาหน่อยบังยาพูด
ครับ
จับเจอเสือแบ็คแล้ว
ก็เป็นรองเขาครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นรองเขาทุกอย่างในเรื่องกระดูกแล้วก็
สนั่นโซเชียลเลย
ในเรื่องรูปแบบมวยไทยเราก็ไม่ต่อยประมาณห้าปีกลับมาขยับไฟแรกไฟเดียว
อ่า
ก็น่าจะยังไม่เข้าที่แต่เราไปสู้แน่นอน
ครับผม
ก็เราก็ดูว่าเราก็มีโอกาสชนะ แต่ก็ ประมาทเสือแบล็คไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเพราะเสือแบล็ค
ใช่เอาเพราะว่าหนักแรงนะหนักแรงครับก็ไปดูบนเวทีครับว่า
ถูกต้องครับ
ผลจะออกมาไงแต่ทีมงานลูกทางดินก็ทำเต็มที่ครับผม
ครับผม